สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
สมุทรปราการก้าวหน้าบางพลีใหญ่ มอบถุงยังชีพให้กับกลุ่มผู้เปราะบางหมู่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ เจ๊แอม นางสาวบุศรินทร์และสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าบางพลีใหญ่ ร่วมกันเป็นตัวแทนนายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้ากลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า จัดกิจกรรมส่งความห่วงใยมอบถุงยังชีพจำนวน 300 ชุด ให้กับกลุ่มผู้เปราะบางอาทิเช่นผู้มีรายได้น้อยกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ณบริเวณสนามเด็กเล่นตึก 34 หมู่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีตัวแทนกลุ่มผู้เปราะบางเดินทางมาลงทะเบียนก่อนรับมอบถุงยังชีพ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มทั้งผู้รับและผู้ให้ ทางด้านเจ๊แอม นางสาวบุศรินทร์สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าบางพลีใหญ่ได้เปิดเผย วันนี้กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าบางพลีใหญ่ได้จัดกิจกรรมส่งมอบถุงยังชีพให้กับกลุ่มผู้เปราะบางภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์จำนวน 300 ชุด ซึ่งเป็นกิจกรรมความห่วงใยจากนายชนสวัสดิ์สวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ
ด้วยนะครับ สมุทรปราการก้าวหน้านะครับฝากด้วยนะครับ
แจ๋วนางสาว ไหว้สวยจ้ะ ไม่ได้หรอกซับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุษรินเฉยบัณฑิตกุลนะคะ ที่พื้นที่จะเรียกว่า JM วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะคะ มามอบถุงยังชีพให้แก่ พี่น้องเอื้อทรขจรวิทย์ค่ะ วันนี้เรามาทั้งหมด 300 ชุดค่ะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆช่วยเหลือสำหรับผู้ยากไร้แล้วก็ผู้มีรายได้น้อย แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้เป็นตัวแทนส่งความห่วงใยจากท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมค่ะ ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.